สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูต้นมะนาวนะครับของคุณยายนะครับ โอ้ยเยอะมากครับ ผมดกมากๆเลยเป็นมะนาวปีกบาง เปลือกบางนะครับ เปลือกบางนะครับ ลูกกำลังเริ่มดกนะครับ แต่ยังไม่สุกนะครับ นี่อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับผม วันนี้ลืมเอาไม้กันสั่นมาด้วยนะครับ ก็เลยใช้มือจับมือถือธรรมดานะครับ มะนาวต้นนี้นะครับ <coughs> ปลูกมาเกือบ 6-7 ปีแล้วนะครับ 6-7 ปี ดูนะครับ ดกมาก ต้นของเขานะครับ ถูกตอนออกไปเพื่อจะปลูกขยายพันธุ์นะครับ ได้ไปหลายกิ่งแล้วนะครับ ตกตรงพื้นนะครับ สวยงามดกมากครับ อลังการงานสร้างเลยครับผม มันดกดกมากนะครับ มะนาวนะครับ เราเอาไปกินทำเป็นน้ำอุ่นนะครับ
เอาไปตำบักหุงซุ่มแซว
เอาไปตำบักหุงนะครับนี่ครับ
ตอนนี้แก๊งกำลังรวมอยู่บ้าน
ริมโขงนะครับ พอดีผมมาแต่พายายไปหาหมอนะครับ
กำลังซุ่มแซว
เอาไปเผื่อหน่อยเพราะว่าจะไปบีบมะนาวกินจักซีนมาหน่อย
พอแหละไป
ครับอ้าวก็พอดีพาเพื่อนๆมาดูมะนาวนะครับ หลังบ้านยาย วันนี้ยายไม่สบายนะครับ ยายไม่สบายเจ็บขา ก็เลยพายายไปหาหมอแล้วก็กลับมาส่งแล้วนะครับโรคเกาต์กำเริบ ยาหมดนะครับ ปวดขามาก ตรงนี้ก็เป็นแก้วมังกรนะครับ ปลูกไว้ แต่ก่อนผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่กับบ้านยายนะครับ แต่ก็ย้ายบ้านออกไปไปอยู่เองนะครับ อยู่ริมโขง อันนี้มาดูลูกอยู่ต้นมอนไข่นะครับ ภาษาบ้านผมเรียกว่ามอนไข่ แต่ว่าภาษากลางไม่รู้ว่าลูกอะไรนะครับ เดี๋ยว มันเหมือนจะสุกแล้วครับ เห็นลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวซูมไปดูนะครับ เห็นไหมครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ จะเห็นเยอะที่ฝั่งลาวนะครับ ลูกมอนไข่ เดี๋ยวผมเอาไม้สอยให้ เอามาให้ดูนะครับผม รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมเอาไม้สอยนะครับ สอยให้ดูกันเลยตรงนี้นะครับ วันนี้อยู่ลูกหนึ่ง ยายก็ชอบกิน สอยยากนะ นี่ครับ หมากมอนไข่นะครับ เนี่ย เอาลงมาแล้วครับ เป็นลูกแบบนี้นะครับ เวลามันสุกเนื้อข้างในจะเป็นเหลืองๆนะครับ เหลืองๆ อร่อยครับ คนก็จะชอบ เป็นผลไม้โบราณนะครับ เนี่ย เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ต้นใบเขาจะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นแบบนี้นะครับ ช่วงที่มีตลาดลาวก็เขาก็เอามาขายนะครับ พี่น้องทางฝั่งลาวก็เอามาขาย คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับ ที่ประเทศลาวจะมีเยอะนะครับ ตรงนี้บ้านผม บ้านยายผมมีปลูกไว้ต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่วงลูกมันไม่ค่อยมีนะครับ เหลือต้นเดียวก็เลย เหลือลูกเดียวก็เลยสอยลงมานะครับ ก็บ่มอีกสักวันสองวันก็ได้แหละครับ ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดรับชมนะครับผม สวัสดีครับ